รถคันนี้ลูกค้าจัดผ่านมาแล้วทั้งหมด 5 คน แต่พอวันที่จะเอารถไปส่ง ลูกค้าบอกว่าพี่ เอาคันอื่นมาส่งแทนได้ไหม ผมไม่เอาคันนี้นะ เพราะเพื่อนบอกว่ารถแบนรองเวลารถ MG เวลาเอามา เดี๋ยวต้องซื้อรถสไลด์มาเพิ่ม นั่นพากันเบ้าไปพี่น้อง ก็เลยกลายเป็นที่มาของว่ารถคันนี้จริง ๆ มันจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับ แต่ลูกค้าเปลี่ยนจริง ๆ เปลี่ยนใจไปเอามาสด้ามั่ง ไปเอาฮอนด้าไปเอาโตโยต้ามั่ง อันนั้นเสี่ยยะไม่รู้ แต่รถเสี่ยยะสวยคันเนี้ยสวยมาชม ปัญหามันมีอะไรมั่งมาดู ที่มันมีปัญหานี่ คือมีปัญหาน่าจะตาม ปากเพื่อนบ้าน ปากชาวบ้าน ที่บอกว่ารถ MG ซื้อไปต้องมีสไลด์ใช่ไหมรถ MG ซื้อไปแม่งเดี๋ยววิ่งไม่ออก รถ MG ซื้อไปเดี๋ยวเกียร์กระตุก รถ MG ซื้อไปเดี๋ยวเกียร์พัง สารพัดคำพูดคำเว้ามานะ แต่ว่ามาดูจริงๆ เนื้อตัวมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ส่วนมากจะอยู่ที่ ดุลพินิจอยู่ที่คำพูดของคนนะ ตัวนี้เดิมสวยครับ เลขไมล์แค่ 70,000 โล พวงมาลัย multifunction กับค่างวด 5,000 ออปชั่นก็จัดหนักจัดเต็ม มีฮอลโหล MG มีระบบไฟฟ้าทุกอย่างคือมันดีนะ แต่มันติดอยู่ตรงที่แบบว่าทัศนคติของคนเราที่แบบว่ากลัวกลัวก็เข้าใจเขานะครับ เราก็ยังจอดเราก็ขายได้เหมือนเดิม อันนั้นไม่ซีเรียสครับผม ออกรถ0 บาทกับค่างวด 5,000 ได้ MG ตัวนี้เป็นอะไร ZS วิธีการเปิด บรรจุด้านหลังได้ประมาณ 4,000 ลิตรครับ โคตรสวยเลย ดากเดิมท้ายเดิมนะครับ รถไม่เคยติดกงติดแก๊สครับ MG ตัวนี้ ZS ค่างวดเริ่มต้น 5,000 ฟรีดาวน์บัตรใบเดียว ออกใหม่ป้ายแดงตัวนี้ 800,000 กว่านะครับผม วันนี้เหลืออยู่ 400,000 แล้วจัดโปรฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทครับ มาดูห้องเครื่อง เครื่องก็เดิม เครื่องก็สวยนะครับ เข้าใจเขาอยู่ที่เขามีปัญหา เพราะเขาก็บอกอยู่ว่าเขา ที่เซลล์โทรไปถามว่าทำไมพี่ถึงเปลี่ยนใจไปเอาคันอื่น รถคันนี้ไม่สวยหรือไม่ถูกใจหรอ แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรรีวิวให้ลูกค้าไปแล้ว ลูกค้าก็ให้คำตอบง่ายๆแค่บอกว่า ครอบครัวไม่ชอบ เพื่อนบ้านไม่ชอบ ป้าข้างบ้านเขาบอกว่าไม่อยากให้เอามา กลัวเราเอามาแล้วเดี๋ยวได้ซ่อม ก็ประมาณนั้นอ่ะ ก็เลยแบบว่าเปลี่ยนใจดีกว่า เพื่อความสบายใจของคนข้างบ้านนะ ใครที่ ใช้เขาก็ยังไม่พูดหรอกนะ แต่คนที่ไม่ได้ใช้ส่วนมากจะพูด ลูกค้าลองดู เครื่องเดิมหมดนะครับ หัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมหมดครับผม ออกรถ0 บาทกับค่างวดเริ่มต้นปีแรก 5,000 ปีต่อไปผ่อน 8,000 บัตรประชาชนใบเดียวส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน ลองพิจารณาดูกระบะแบนรอง ส่วนต่างจากป้ายแดง 400,000 กว่าบาท แล้วเอาส่วนลดไป 20,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 5,000 แชร์ไปครับพี่น้อง แจ๋ว